สำหรับการใช้แอป อันนี้พี่อีกแนะนำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ให้ทุกคนได้ลองใช้แอปไปก่อนนะคะ โดยเข้าผ่าน user ของแต่ละคนก็คือให้เลือกเข้าผ่าน Facebook ก็จะง่ายหน่อย แล้วทีนี้เนี่ยแต่ตอนอ่านจริงอะค่ะ ตอนอ่านจริงจะ พี่อีกจะให้สร้างเป็น user เดียวเนาะ สร้างเป็น user เดียว
จะได้ฟังกันได้
เอ่อจะได้จะได้ฟังของเพื่อนได้ เนื่องจากว่าถ้าแต่ละคนอ่านของตัวเองเนี่ย เพื่อนจะไม่รู้เลยว่า คนนี้อ่านดี คนนี้อ่านแบบ คือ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 จะได้ควบคุมคุณภาพให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ ไม่ใช่ว่าควบคุมคุณภาพให้มันแย่นะแย่เอ้ยเธอมีเสียงซ่าฉันจะได้ซ่าด้วยอันนั้นไม่ใช่นะคะจะได้ดูว่าเฮ้ยเพื่อนมีเสียงเงียบนะ เราควรจะต้องอยู่ในบรรยากาศไหน เพื่อนอ่านเสียงดังประมาณไหนคือให้คุยกันก่อนคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เช็คของแต่ละคนได้ด้วยว่าว่าเอออ่านเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เอ่อโดยปกติแล้ว เมื่อเข้าไปที่แอปเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตา ตัวแอปคร่าวๆก่อน นี้นะคะ อ่า ด้านขวาไอ้ด้านซ้าย ด้านซ้ายของหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบ iOS ด้านขวาจะเป็น Android จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ใครใช้แบบไหนก็ให้ดูแบบนั้นนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราเป็นคนตาบอดหรือเป็นอาสาสมัคร ก็เลือกเป็นอาสาสมัครนะคะ อ่า จากนั้นเข้าสู่ระบบด้วย Facebook จะง่ายหน่อย อ่า หรือว่าจะเลือกลงทะเบียนแต่ว่าแนะนำว่าให้ให้เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาสร้างหนังสือเล่มใหม่ ดูข้างล่างนะคะ จะมีบวกหนังสือสร้างหนังสือใหม่ เราจะเลือกก่อนเลือกให้เป็นหนังสือ มันจะมีให้เลือกหนังสือเลือกบทความ ให้สร้างหนังสือเล่มใหม่ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะแชร์หน้าจอมือถือให้ดูด้วย แค่ให้ดูว่ามันจะต่างกันแบบนี้นะคะ ระหว่าง iOS กับ Android เนี่ยในหน้าจอเนี่ยมันจะมีทั้งเอ่อสแกน ไอ เอส บี เอ็น ก็ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์ชื่อหนังสือ แล้วก็ต้องเลือกหมวดหมู่ด้วยว่าหนังสือเนี่ยอยู่ในเป็นหมวดอะไร อย่างอันเนี้ยเลขหมวดเมื่อกี้อ่ะ เอ่อ อ่ะ อันนี้ อันนี้ข้างหลังที่ปกหลังเขียนว่าหมวดการจัดการการบริหารธุรกิจ แต่จริงๆมันยังไม่ใช่หมวดใหญ่นะคะ หมวดใหญ่ของมันคือเมื่อกี้ที่หน้าหน้าปกในอะที่ว่าเป็นรายละเอียดของข้อมูลสำนักหอสมุดแห่งชาติลงไว้ว่า หกห้าแปด อันเนี้ยที่บอกว่าตัวเลขทุกตัวนะคะ ต้องอ่านทั้งหมด หกห้าแปด ก็คืออยู่หมวดเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ แล้วก็จะมีหมวดย่อยนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญ จากนั้นก็คือตั้งค่าหนังสือ อันนี้อ่านร่วมกันได้กับส่วนตัว อ่านร่วมกันได้หมายความว่าให้เพื่อนมาอ่านด้วยกันได้ ซึ่งอันนั้นก็คือที่ว่าเป็น เป็น account เดียวกันไหมอีก อ๋อไม่ใช่ account เดียวกันนั่นคือก็อ่านเป็นส่วนตัว เพราะใช้ user เดียวกันนะคะ แต่ในกรณีที่ตอนนี้เราพยายามที่จะไม่ให้อาสาอ่านหนังสือร่วมกัน เนื่องจากว่าหนังสือจะ ไม่ค่อยได้คุณภาพนะคะ แล้วก็จะมีให้ใส่จำนวนบท จำนวนหน้า ชื่อผู้แต่งผู้แปล อันนี้ก็จะมีให้หมดนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เป็นสารบัญ เราสามารถแก้ไขได้ แล้วก็อันไหนที่บันทึกแล้วยังไม่บันทึกมันก็สามารถดูได้นะคะ อันนี้หน้าจอการบันทึกเสียงก็จะมีรูปไมโครโฟน แบบนี้นะคะ มันก็จะมีต่างกันเล็กน้อย เวลาที่บันทึกเสร็จเนี่ย เราจะให้ให้ให้กดเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งเลย เพื่อให้หนังสือมันจะได้ไปอยู่ในในในตัวแอปเลย ไม่ได้อยู่ในเครื่องเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มาดู มาดู เดี๋ยวขออนุญาต เข้า เข้า ZOOM อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้คือหน้าจอมือถือนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอป Read for the Blind ตอนนี้เข้าระบบด้วย Facebook มีปัญหานะคะ น้องอาจน้องๆอาจจะต้องสมัครเป็นอีเมลนะคะ <laughs> ทีนี้เรามากดที่เห็นไหมคะ ข้างล่างเป็นหนังสือ เลือกที่หนังสือ แล้วก็กดปุ่มสร้างหนังสือใหม่ สร้างหนังสือใหม่ อันเนี้ยมันมีตัวบาร์โค้ดให้เราสามารถสแกน ไอ เอส บี เอ็น ได้ เดี๋ยวลองสแกนดูว่าติดไหม อ่า พอสแกนได้เห็นไหมคะ จะขึ้นมาเลย ขึ้นมาเป็นทั้งเลข ไอ เอส บี เอ็น เราไม่ต้องกรอกและชื่อหนังสือก็มีนะคะ แล้วก็จำนวนบทยังไม่ได้ใส่ เนี่ยทุกอย่างขึ้นมาหมดเลย เดี๋ยวเราแค่เปลี่ยนไอ้ตรงอ่านร่วมกันได้เนี่ยค่ะ ปิด ปิดอ่านร่วมกันได้นะคะ แล้วก็จำนวนบท อันนี้คือจะต้องรวม ในสารบัญดูสารบัญก่อนว่ามีกี่อัน สารบัญมีเก้ามีบทนำเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ปกหลังเป็นสิบสี่ ปกหน้าสิบห้า ปกในสิบหก แล้วก็คุยกับสำนักพิมพ์ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบทนะคะ ยี่สิบบทก็ได้เอาคำนิยมสองคนมารวมกันนะคะ เท่าไหร่ละ ยี่สิบบท อ่าใส่ไปก่อน แต่อันนี้แก้ได้เพิ่มได้นะคะ ก็กดถัดไป เนี่ยก็เรียบร้อยก็สร้างเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่าเลือกหมวดหมู่เป็นธุรกิจการจัดการ แล้วก็สร้าง เมื่อกี้ไม่ได้ใส่หมวดหมู่นะคะ อ่าเห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วแบบนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางหนิงจะลบนะคะ เดี๋ยวทำตัวเทสให้เสร็จแล้วจะลบออก ทีนี้มาดูนะคะ คมเขี้ยวสตาร์ทอัพมาดูหัวข้อก่อน เนี่ยมันมันมันจะมีเรียงมาเป็นชื่อหนังสือปกหน้า ทีนี้ปกหลังเราต้องย้าย เราต้องย้ายปกหลังนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะแก้กดแก้ไขสารบัญ นะคะ ย้ายปกหลังกดแช่แล้วก็เลื่อนเลื่อนมาข้างล่างสุดเลย โอ๊ยขออภัยค่ะ หลุด อ่ะ ปกหลังไปไหนแล้วอ่ะ เลื่อนลงมานะคะ บทที่หนึ่ง อ่าบทที่หนึ่งอันนี้เหมือน อ๋อเหมือนสร้างซ้ำอ๋อพอดีว่าที่เราใส่ไปยี่สิบเอ็ดบทเนี่ยมันจะมีหัวข้ออื่นๆด้วยเราสามารถแก้ได้นะคะอย่างอย่างพอมันบทส่งท้ายเสร็จแล้วมันมาเป็นปกหลังเมื่อกี้เราปกหลังมาใส่แล้ว หลัง ก็มาแก้แก้เนี่ยค่ะอ่าตรงนี้จะเป็นปกในแล้วก็พิมพ์ แก้ไขเนี่ยนะคะจากบทที่หนึ่งก็เป็นปกใน ปกในตกลง อ่าเรามาดูว่า อ่าเป็นปกในแล้วเราก็เลื่อนปกในเนี่ยค่ะขึ้นข้างบนอันนี้น้องๆสามารถค่อยๆลองทำได้นะคะ ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแบ่ง ค่อยแบ่งนะคะว่าใครจะอ่านอะไร อ่ะปกในมีแล้วลืมอ่ะแก้แก้ใหม่เป็นแก้ไขเป็น เอ่อคำนำ เอ่อคุยกับสำนักพิมพ์นะคะ คุยกับ สำนักพิมพ์ อ่ะ ตกลง แล้วก็ออกไป ใครสักคนหนึ่งนะคะลองให้ใครสักคนหนึ่งที่เป็น อ่า แบบนี้นะคะคุยกับสำนักพิมพ์แล้วมันก็จะมีหัวข้ออื่นอีกเนี่ยเราก็ไปแก้ข้างล่างแล้วก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะขึ้นมาไว้ข้างบนเพราะว่าในเนื้อหาเขาจะมีแค่บทส่งท้ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีไอ้ด้านหลังนะคะมันจะมีทั้งประวัติผู้เขียน นะคะประวัติผู้เขียนแล้วก็มีอะไรอีกอะ ประวัติผู้เรียบเรียงเพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขคือสรุปเราสามารถเพิ่มสามารถแก้ไขเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยนะคะแก้ไขข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนได้เพื่อให้มันถูกต้องอ่ะทีเนี้ยหัวข้อแรกที่เราจะอ่านเป็นแพทเทิร์นว่าใครเป็นผู้อ่าน อยู่อยู่ที่อันแรกนะคะอ่ะอันนี้เสร็จแล้วก็ออก เห็นไหมคะ หน้าตาจะเปลี่ยนไปแต่จริงๆยังไม่ครบนะ ยังไม่ครบ กดไปที่ Record อันเนี้ยขออนุญาตแจ้งนิดนึงคือพอดีว่าถ้าใช้ ZOOM แล้วเนี่ยโดยปกติมันจะบันทึกเสียงไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะลองดู
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะลองนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนบันทึกเสียงมันจะมันจะเข้าไปในระบบไหม แต่เดี๋ยวจะลอง test ดู ก็คือพอเราจะบันทึกอะค่ะ อย่างหัวข้อแรกเราก็กดเข้าไป กดตรงไมค์นะคะ มันจะมาอย่างนี้เลย แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งตรงปุ่มไมค์ คมเที่ยวสตาร์ทอัพ ประพันธ์โดยคมสันแซ่ลี เรียบเรียงโดยบารมี นวนพรัศกุล ไอ เอส บี เอ็น เก้า เจ็ด แปด หก หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า จัดทำเป็นหนังสือ Daisy เอ็ม ซี ซี Only โดยห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย เมื่อวันที่สี่ เดือนเม เมื่อวันที่สี่ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสามสิบสอง หน้า อ่านโดยวรุณดากรุณี เสร็จแล้วก็กดหยุดนะคะ อ่า อันนี้มันไม่มีเสียงขึ้น เนื่องจากว่าที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า เอ่อ ถ้า ถ้าบันทึกโดย โดยที่เราใช้ ZOOM อยู่อะ เสียงจะไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวจะกดไปให้ใช้ดูอันอื่นนะคะ ว่าถ้าเสียงขึ้นแล้วมันเป็นยังไง แล้วก็วิธีการ edit นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปนะคะ
อันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปที่เล่มอื่นนะคะ อ่ะไปดูที่โปรไฟล์มีมีเล่มอื่นอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวจะไปดูเล่มเล่มนี้ อันนี้คือที่ทำไว้บ้างแล้วเอาไปดูที่เราบันทึกเสียงไว้แล้วนะคะ เวลาที่เราบันทึกเสียง แก้ไขหนังสือ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราบันทึกเสียงไว้แล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นสเกลเสียงแบบนี้นะคะ ตามที่หน้าจอ ดูโหมดตัวล่างนะคะ ดูโหมดตัวล่าง มันเป็นปกติ คำว่าปกติหมายความว่าถ้าเรากด record มันจะไปต่อข้างหลัง อ่า เดี๋ยวลองกด record ดูนะคะ ก็คือตัวไมค์เล็กๆเนี่ย สักสามสี่วิ อ่า กดหยุด เนี่ยค่ะ เลื่อนมาเห็นไหมคะ ไอตัวที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ขึ้นเส้นอะไรเลยเนี่ย ไม่มีสีเลยเนี่ย คือคือที่กดบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือการอัดบันทึกเสียงปกติ ทีนี้เราจะลบยังไง เมื่อกี้มีอ่านผิดด้วย เราจะลบยังไง ไปลบนะคะ คือตัดเสียง เนี่ยเราเลื่อนได้ เราจะไปทางไหน เนี่ยค่ะ จะตัดด้านหน้า อันนี้เลื่อนหน้าจอได้อ่ะสมมุติตัดช่องว่างแล้วกัน ตัดช่องว่าง นี้เลือกเลือกให้ดีนะคะ อย่าตัดทับเสียงอ่ะต้องระวังนิดนึง หน้าจอมันเล็กอ่ะเสร็จแล้วข้างบนเห็นไหมคะ มันจะมีอ่ะบอกเป็นกรรไกรตัดเสียงแล้วก็ตัดเลยปึ๊บอ่าช่องว่างหายไปแล้ว ลองมากดที่ปกติดู เห็นไหมคะ ช่องว่างข้างหน้าเมื่อกี้หายไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองมาตัดเสียงข้างล่างไอ้ข้างหลังโทษทีนะคะ ข้างหลังอ่าเลื่อนมา เนี่ยค่ะ มันจะมีปุ่มไอ้ขาวๆเนี่ยให้เราเลื่อน เลื่อนมาเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้คือที่บอกว่าพยายามอ่านให้แบบ พยายามย่อหน้าหนึ่งอ่านสั้นๆ มันจะ edit ได้ง่ายนะคะ edit ได้ง่าย เราจะตัดข้างหลังออก แล้วก็กดที่ตัดเสียง ก็จะดำเนินการตัดเห็นไหมคะ ไม่มีช่องว่างแล้ว แต่อันนี้มันยังไม่ละเอียด คือจริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่ในคอมพิวเตอร์มันจะละเอียดมากกว่านี้ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คืออัดแทรก ก็คือไปเลือกที่อัดแทรกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สมมุติเรามาที่ช่องว่างนี้ เนี่ยค่ะ เส้นสีแดงอยู่ตรงช่องว่าง เราต้องการจะอัดแทรก ก็กดบันทึก แล้วก็กดหยุด อ่า เห็นไหมคะ ตรงที่อัดแทรกก็คือตรงที่เป็นช่องว่างสีดำๆ อันนี้คือการอัดแทรกก็มีมีสามอันที่แนะนำให้ใช้นะคะ คือปกติก็คือการอัดเสียงปกติ ถ้าไม่ว่าเราจะไอตัวจุดมันอยู่ที่ไหนอะเวลาอัดอัดปกติเนี่ยมันก็จะไปต่อท้ายเสมอนะคะ แต่ถ้าอัดแทรกก็คือเอาตัวแถบสีแดงเนี่ยเอ่อถ้าเป็นคอมก็เหมือนเป็นตัว cursor นะคะ ไปไว้ตรงจุดไหน คือเป็นต้องเป็นประโยคนะคะ แล้วก็บันกดบันทึกก็อัดแทรก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัด ตัดก็คือลบ อ่า ลองตัดอีกทีนึง อ่า ตัดเสียงอีกทีนึง อ่า เลือกส่วนที่ต้องการจะตัด ต้องการจะลบทิ้งนะคะ ระวังอย่าให้โดนเสียงที่เราบันทึกไปแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เลือกมาที่ปกติเหมือนเดิม ก็จะมีแค่นี้นะคะ หลักการมีแค่นี้ แต่ให้พึงระวังแค่เรื่องของเสียงแทรก เสียงซ่า หรือว่ามันเบาไป เวลาอ่าน ปากต้องอยู่ประมาณนี้นะคะ อย่าจ่อ อย่าจ่อปากติดไมค์นะ เอ้ย อย่าจ่อปากติดนี้ ไม่ต้องใส่ small talk นะคะ อันนี้ใส่ไว้กันเสียงเข้า ให้ลองหาอะไรมาเทิร์นไว้ เราจะได้ไม่เมื่อยมือนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วดูสเกลเสียงให้ด้วยนะคะ ไปดูของเพื่อนด้วยว่าเพื่อนอัดมันได้ประมาณไหน เราเบากว่าเพื่อนมากไหม ต้องดูด้วยนะคะ แล้วเสียงที่ เอ่อ สมมติ undo กลับมา undo อันนี้ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบเสร็จสิ้นแล้วส่งมัน undo ได้ สังเกตเสียงข้างหลังเห็นไหมคะ เสียงเล็กๆที่เป็นเส้นเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีเสียงรบกวนมันจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยเส้นมันจะหนามาก น่า น่าจะพอนึกภาพออก คือถ้ามีเสียงรบกวนนะเส้นมันจะหนามาก สมมุติเราทำเสร็จแล้ววันนี้เราพอแค่นี้ ให้กดเสร็จสิ้นแล้วส่งเลยค่ะ อัปโหลดเสียงใช่ไหม ใช่ เพื่ออะไรเพื่อที่ไฟล์น่ะมันจะได้ไปอยู่รวมกันแบบเป็นที่เดียวกันในของแอปไม่ใช่กดบันทึกอย่างเดียวนะคะไม่ใช่กดบันทึกอย่างเดียวและปุ่มที่ทุกคนจะต้องพึงระวังคือปุ่มถังขยะอย่าไปเผลอลบนะลบนี่คือลบของเพื่อนหมดเลยทุกบทเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างใครอยู่บทไหนให้เข้าไปอ่านบทนั้นไม่ต้องเราเข้าไปดูของเพื่อนได้แค่ว่าดูเป็นตัวอย่างดูคุณภาพเสียงเพื่อที่จะได้ทำเหมือนกันให้คุณภาพมันใกล้เคียงกันคือต่างเครื่องต่างสถานที่มันมันต่างกันอยู่แล้วแต่พยายามทำให้มันต่างกันน้อยที่สุดนะคะทำให้มันต่างกันน้อยที่สุดแต่ห้ามไปกด delete ห้ามไปกดอะไรของเพื่อนเลยห้ามนะคะต้องต้องดูเฉพาะของตัวเองแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองให้ให้ทำคุณภาพให้ดีอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเนี่ยเอ่อรับผิดชอบกันแค่เอ่อแค่คนละนิดเดียวไม่กี่หน้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นทำให้งานมันออกมาให้ได้คุณภาพนะคะอย่าเอ่อไหนๆก็ได้ได้ได้มีโอกาสทำร่วมกันแล้วนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่ดีที่ที่เอ่อสามารถแบบเอ่อสร้างเอ่อฟังฟังแล้วก็สามารถสร้างสร้างประโยชน์ให้กับผู้ฟังได้ อันนี้นะคะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของการใช้ใช้แอป ไม่ไม่ได้มีอะไรยากแต่รักษาคุณภาพให้ได้ รักษาคุณภาพให้ได้เริ่มต้นคือต้องมีคนใดคนหนึ่งสร้างหนังสือขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จประชุมแล้วเนี่ยเสร็จอบรมแล้วเนี่ยจะลบหนังสือทิ้งนะคะเดี๋ยวจะลบหนังสือทิ้งเพื่อให้ทุกคนได้ได้ได้สร้างใหม่คือคนใดคนหนึ่งสร้างนะคะสร้างแล้วก็ให้ใช้ user เดียวกันก็คือลองสมัครทางอีเมลนะคะสมัครลงทะเบียนทางอีเมลแล้วก็ใช้ user เดียวกัน มันสามารถทำอ่านไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะคะแต่แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันได้พร้อมกันกี่เครื่องแต่ก็เข้าใจว่าน้องๆอาจจะไม่ได้อ่านพร้อมกันซะทีเดียวทุกคนทั้งสิบเอ็ดคนนะคะอันนี้เป็นในส่วนของการใช้แอปแล้วก็อย่าลืมว่าพออ่านเสร็จให้กดไฟล์อัปโหลดเลย แล้วก็ค่อยดึงออกมาแก้ไขวิธีแก้ไขนะคะสมมุติว่าพอมันอัปโหลดไปแล้วเนี่ย เราเข้าไปที่โปรไฟล์เรา ไปที่โปรไฟล์เรานะคะ เดี๋ยวหลุดอีกอ่าไปที่โปรไฟล์เรานะคะแล้วก็ไปเลือกหนังสือที่เราอ่านไปแล้วอ่าเรื่องอะไรแล้วก็เลือกเลือกตัวหนังสือแล้วก็ไปดูบทที่เรารับผิดชอบนะคะอ่าเนี่ยมันก็จะมีคำว่าเอ่อให้ถ้าถ้าไหนที่เราอ่านไปแล้วก็ถ้าถ้าถ้าปุ่มด้านซ้ายที่เป็นสามเหลี่ยมก็คือปุ่ม play ก็คือลองฟังนะคะลองฟัง อันไหนที่เป็นไอตัวที่เป็นปากกากับกระดาษเนี้ยก็คือให้ edit edit ก็คือแก้ไขเนี่ยค่ะก็แก้ไขแบบนี้นะคะ ตัวแอปมีเอ่อด้านบนด้านบนจะมีแชร์ อันนี้นิดนึงอยากจะให้แชร์สมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยลองอ่านกันคนละสักสองหน้า นะคะทุกคนอ่านในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบคนละสองหน้า เมื่ออ่านครบทุกคนแล้วต้องบอกว่าอ่านครบทุกคนนะคะ เฉพาะตัวอย่างก่อนนะ อ่านคนละสองหน้าที่ตัวเองรับผิดชอบ ไม่ไม่ใช่ไอ้หน้าที่ว่าบทที่หนึ่งแล้วก็หัวข้อนะ อ่านอ่านเนื้อหาด้วย อ่านอ่านในส่วนเนื้อหาด้วยเอาเป็นสามสี่หน้าละกัน อ่านตัวอย่างทุกคนเมื่ออ่านครบสิบเอ็ดคนแล้วในส่วนของตัวเอง ให้แจ้งแล้ว เอ่อพี่ๆทีมงานแจ้งนิดนึงก็ได้แล้วให้กดแชร์ลิงก์อะค่ะข้างบนเนี่ยให้แชร์ลิงก์มานะคะ ให้แชร์ลิงก์มาที่เพจเพจเดซี่ นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปฟังให้ว่าเอ้ยบทไหนยังต้องปรับปรุงในเรื่องอะไรบ้าง หรือบทไหนใช้ได้อ่านต่อได้เลย นะ อันนี้อันนี้แจ้งไว้นิดนึงนะคะ ว่าอ่านคนละแบบสักสามสี่หน้า แล้วก็ก็แจ้งมาอ่านให้ครบทุกคนเลยไม่ไม่ใช่แบบอ่านคนสองคนแล้วมากดแชร์มาแล้วเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเยอะเหมือนทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ให้อ่านให้ครบทุกคนเลย แล้วก็ พอครบแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง ให้แชร์ลิงก์มานะคะ แชร์ลิงก์มาพี่ๆอาจจะใช้อาจจะช่วยเข้าไปตรวจสอบด้วยก็ได้นะคะ ก็คือใช้ account เดียวกันเข้าไปตรวจสอบได้ว่าใครอ่านแล้วใครยังไม่ได้เริ่มอ่าน จะได้แบบติดตามติดตามงานกันได้ พอกดแชร์ลิงก์มาปุ๊บเราก็จะได้เอ่อเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยกันฟังให้ว่าเฮ้ยมีใครที่ยังต้องปรับปรุงเรื่องอะไรใครที่สามารถอ่านต่อเลยได้นะคะ ก็จะได้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น งานก็จะได้เสร็จเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นในส่วนของแอปมีมีใครสนเอ่อสงสัยเรื่องไหนไหมคะ จะถามไหมคะ เดี๋ยวจะได้ไปแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำเร็ว มีไหมเอ่ย หรือว่ายังไม่ได้ลงมือทำก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยส่งสอบถามกันเพิ่มเติมทีหลังก็ได้นะคะ แต่ใช้ไม่ยากใช้ไม่ยาก